ทักทายตอนเที่ยงนะคะ ยังอยู่ที่วัดผาตากเสื้อคือเก่านะคะ เฮาก็สิพามาชมสกายวอล์ก ตรงนี้เขาเจ้าเขียนว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ยื่นออกไปจากตรงนี้ก็บ่ได้กว้างมากนะคะ สกายวอล์กแห่งแรกของประเทศไทย ด้านหลังที่เราเห็นอยู่ก็คือประเทศลาวนะคะ บ่กล้าไปใกล้ ขาสั่นนะคะ ชมวิวโดยรอบก็แล้วกันนะคะ สูงคือกัน ที่เรามองลงไปนะคะ ก็คือเป็นแม่น้ำโขงนะคะ วิวกับบรรยากาศสวยนะคะ มื้อนี้ก็สิครึ้มๆ แหน่ ข้างหลังก็สิเป็นสันดอนทรายนะคะ สันดอนทรายอยู่กลางแม่น้ำโขง ที่จริงจะอยากไปถ่ายตรงใกล้ๆ นะคะ แต่ว่ามีความขาสั่นนิดนึง <laughs> ก็เลยได้ถ่ายแค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นสามแยกนะคะ แล้วมองลงไปข้างหลังเฮา แต่ว่าบ่แม่น